ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับ boon คนเดินป่านะครับ หลังจากที่ผมห่างหายไปนานนะครับ จากการเดินในป่าแห่งนี้นะครับพี่ๆนะ วันนี้ผมก็พาพี่พี่ FC กลับมาในป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะไปที่ น้ำตกแห่งหนึ่งนะครับ เพื่อจะไปทำที่พักตรงนั้นนะครับ เพื่อเวลาที่ ผมมาเข้าป่านะ ก็จะสามารถไปนอนตรงนั้นได้นะพี่ๆนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ระหว่างทางที่จะเดินไปแล้วนะ ก็วันนี้นะครับ เมื่อช่วงเช้าครับผมได้ไปเจอกับน้องต้นมันนะ ก็ไปอัปเดตอาการของอัปเดตชีวิตของน้องต้นมันให้พี่พี่ FC นะครับที่เป็นห่วงน้องนะครับ แล้วก็ได้ส่งน้องกลับไปแล้วนะพี่ๆนะ ตอนนี้ผมก็มาในป่า กลับเข้ามาในป่านะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงบ่ายๆแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาทำที่พักกันนะครับ ก็วันนี้ผมจะทำที่พักนะจะไม่ห่างจากน้ำมากนะครับ จะอยู่ใกล้ๆริมน้ำนะพี่ๆนะ เพื่อที่เราจะได้ เขาเรียกอะไร ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ หุงหาต้มแกงอะไรได้ง่ายขึ้นเนี่ยเพราะว่าอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะพี่ๆเนาะโอเค เดี๋ยวเราเดินไปกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ในป่านะครับก็เริ่มมี หน่อไม้แล้วนะพี่ๆเพราะว่าฝนเริ่มตกมาอันนี้กินไม่ได้นะอันนี้ หน่อมันแก่นแล้วนะครับ แต่ก็ยอดๆกินได้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น แหล่งโภชนาการเลยนะพี่ๆก็ มีน้ำพริก ต้มกับหน่อไม้ได้เลยนะดูดิเต็มเลยนะครับอันนี้ก็กำลังออก แตกออกมานะครับ อันนี้ก็กินได้แล้วนะ อุ้ยเหมือนจะมีหลายหน่อนะครับ ถ้าเกิดผมพักแถวนี้นะ น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องอาหารเลยนะครับ สามารถกินหน่อไม้ได้นะพี่ๆเดี๋ยวจำไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราต้องหาที่พักก่อน นี่ ข้างล่างนู้นจะเป็นน้ำตกนะครับ เดี๋ยวต้องหาทางลงไปก่อนนะ วันนี้แดดค่อนข้างจะดีนะดูดิ แดดดีมากๆครับ เฮ้ย เหมือนผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับข้างล่างนะพี่ๆนะ เดี๋ยว เราลงไปดูกันดีกว่าครับเหมือนได้ยินเสียง เหมือนเสียงคนหรือเสียงอะไรสักอย่างอะ ลงตรงนี้ได้ปะ เหมือนข้างหน้านู้นจะเป็นถ้ำของชาวเมืองลับแลด้วยนะ เดี๋ยวผมหาทางลงทางนี้ก่อน ค่อนข้างจะรกเลยอะทางอะ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะโชคดีเจอชาวเมืองลับแลหรือว่า คนป่าอะไรหรือเปล่า แต่ผมได้ยินอะไรสักอย่างครับ อยู่ริมห้วยตรงนี้นะครับ ริมน้ำแห่งนี้นะ ไม่เจออะไรนะครับพี่นะ ผมยังไม่เจอนะ เฮ้ย ผมว่าผมลงไปดูข้างล่างดีกว่า ลงไปดูให้แน่ชัดเลยดีกว่า การเดินในป่านะก็อันตรายอยู่นะพี่นะ ตามพุ่มไม้อะไรพวกนี้เวลาเราเดินนะครับ เราก็ต้องเขย่ากิ่งไม้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีพวก สัตว์เลื้อยคลานนะครับ แล้วก็ พวกผึ้งพวกอะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะ คู่นี้ผมเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแถวๆนี้นะพี่ก็เดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่า เพื่อความแน่ใจอุ้ยอุ้ย ข้างล่างลื่นเลยอะ ไป เนี่ยผมก็เดินมาอยู่แบบ ในน้ำแล้วนะเนี่ยครับ กลางลำธารแล้วนะครับ แต่ยังไม่เจออะไรนะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้าดีกว่า เพื่อความแน่ใจ เดินลุยไปเลย นี่ไม่ต้องกลัว ไป พี่ FC อาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงใส่รองเท้าแตะเข้าป่านะครับพี่มันสะดวกนะครับ คือพูดง่ายๆว่า มันสะดวกต่อการปีนต้นไม้นะครับ แล้วก็เดินตามโขดหินพวกนี้นะ ถ้าเกิดเป็นรองเท้าผ้าใบอ่ะมันอาจจะลื่นได้นะครับพี่ ผมก็เลยเลือกเป็นรองเท้าแตะ ดีกว่า แล้วแต่คนถนัดนะครับก็เลยเลือกใส่เป็นรองเท้าแตะนะครับ เพื่อเวลาที่เราขึ้นปีนต้นไม้อะไรเงี้ย มันปีนง่ายมันถอดง่ายครับ ถ้าเกิดเป็นรองเท้าผ้าใบอ่ะมันถอดยากมากเลย โอ้ ตรงนี้ก็เหมาะนะครับ เหมาะที่จะทำห้างนอนนะพี่ๆนะ ไปแต่เราไปอีกนิดนึงดีกว่า แต่เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเหมือนมีเสียงคนอยู่ใน ตามนี้เลยนะ เฮ้ย นี่ผมเดินมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ตรงนี้นะครับเป็นตรงที่ ชาวเมืองลับแลนะครับ ชอบออกมาเล่นน้ำนะพี่ๆนะ นี่ครับตรงนี้เลย ชาวเมืองลับแลครับชอบออกมาเล่นน้ำบริเวณนี้นะครับ โอ้เหมือนมีต้นไม้เพิ่งโค่นล้มลงมานะดูดิ อ๋อ โอ้ เห็นไหมครับบอกแล้ว พื้นมันค่อนข้างลื่นนะครับต้องระวังนะ โอ้ย ดีนะไม่เป็นไรครับ ไป โอ้โหคาดฝันครับลื่นนะครับพี่ๆดูดิ โอ้ยศอกแตกเลยอะ ลื่นลงมาเมื่อกี้นะครับ ถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบผมว่าหนักกว่านี้อีก ได้เรื่องเลยนะเข้าไปในโขดไม้ โขดหินนะครับ ลื่นล้มนิดนึงนะไม่เป็นไรไปต่อครับ ตรงนี้อาจจะไม่เหมาะกับเรานะครับตรงนี้ เดี๋ยวไปอีกนิดนึง ถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบผมว่าน่าจะลื่นมากกว่านี้นะครับ ดีนะเป็นรองเท้าแตะแล้วก็ถอดทันนะครับ ไม่งั้นนะโห ได้มีหัวล้างข้างแตกกันบ้างนะ ปึ๊บ เฮ้ย นี่ เฮ้ย พี่ซี เหมือนผมเจออะไรสักอย่างนะครับ เป็นคนป่าหรือว่าอะไรเป็นผู้หญิงหรือเปล่านะนุ่งกระโจมอกด้วย เห็นไหมครับ นั่งเล่นน้ำอยู่นะพี่ เป็นผู้หญิงหรือเปล่า หรือว่าไม่ใช่นะครับ เฮ้ย เหมือนจะเป็นผู้หญิงเลยนะพี่ๆนะมานั่งเล่นน้ำอยู่นี้นะตรงนี้ที่ผมเคยบอกไปนะว่า ชอบมีชาวเมืองลับแลนะครับออกมาเล่นน้ำบริเวณนี้นะครับ นะฮะ มาสะบัดผมใหญ่เลยพี่ๆ ตรงนี้นะครับน่าจะเป็น จุดที่ชาวเมืองลับแลนะครับหรือว่าพวกคนป่าอะไรพวกนี้มาเล่นน้ำตรงนี้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็วันนี้ผมเดินมาเจอนะเหมือนจะเป็นผู้หญิงนะพี่ๆนะ เหมือนจะเป็นผู้หญิงนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันนะผมไม่กล้าเข้าไปทักนะผมบอกตรงๆเลยนะพี่ๆ เหมือนเขาจะมาเล่นน้ำตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นหญิงสาวจากเมืองลับแลหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนนะครับตรงนี้นะเคยเป็นจุดที่ เขาเรียกอะไรชาวเมืองลับแลนะครับออกมาเล่นน้ำกันบ่อยๆนะครับแล้วก็น้องต้นมันนะครับก็เคยพาผมเข้าไปยังจุดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปในเมืองลับแลด้วยนะ ซึ่งน้องปะทูก็เคยบอกว่าตรงนี้เป็นประตูทางเข้าของเมืองลับแลนะครับทางเข้าออกของเมืองลับแลนะครับซึ่งจะมาเล่นน้ำกันบริเวณนี้นะครับ นะเฮ้ยเขาหันหน้ามาผมด้วยพี่ๆนู่นนู่นเหมือนจะเห็นผมแล้วนะครับนู่นนู่นเฮ้ยเฮ้ย เหมือนจะเห็นผมนะพี่ๆนะเฮ้ย เขารีบใส่กระโจมอกใหญ่เลยครับดูดิ เมื่อกี้ เขารีบใส่กระโจมอกใหญ่ นู่น เหมือนจะรีบไปแล้วนะพี่ๆนะ ดูดิ เหมือนเขาหันมาเจอผมนะครับก็เลยจะเดินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่ผมซูมให้พี่ๆได้ดูนะเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆเฮ้ย หรือว่าจะเป็นผู้ชายวะ เฮ้ยเป็นผู้ชายโหนึกว่าเป็นผู้หญิงเฮ้ยเป็นผู้ชายพี่ เป็นผู้ชายนะครับนั่น เดินไปนู่นแล้วครับ เหมือนเขาเจอผมแล้วเหมือนเป็นแบบพวกผู้เฒ่าผู้แก่อะไรแบบนี้หรือเปล่านะพี่ๆ ไปไหนวะ อ๋อ นู่นเขาจะเดินไปที่ประตูทางเข้าอีกแล้วนะตรงนั้นซึ่งเป็นประตูทางเข้านะพี่ๆนะ เดี๋ยว ผมเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่าเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า อุ๊ย อ๋อเขานอนตรงนั้นนะครับเขานอนอยู่ตรงนั้นนะพี่ๆนะ แสดงว่าเขาไม่เห็นผมแน่นอนเลยนะครับ ผมว่าเราอย่าเข้าไปรบกวนเขาเลยดีกว่าเนาะเราดูแบบนี้ดีกว่านะครับพี่ๆเพราะว่าพวกนี้นะครับบางทีครับเขามีแบบว่าอาคมหรือว่าอะไรพวกนี้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมว่าปล่อยให้เขานอนแบบนี้ดีกว่า เหมือนจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะครับที่มาจากเมืองลับแลนะพี่ๆนะ เห็นไหมครับ เป็นผู้ชายนะพี่ๆเป็นผู้ชายนะครับไม่ใช่เป็นผู้หญิงนะทีแรกผมเข้าใจว่าเป็นผู้หญิงนะครับ ตัวผอมเฮ้ยเขาเรียกให้ผมเข้าไปหาครับงั้นเดี๋ยวผมเดินเข้าไปหาดีกว่านะ ผมถอดรองเท้าก่อนนะครับเพราะว่าพื้นมันค่อนข้างจะลื่นนะพี่นะ ผมวางของก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาหาว่าผมมีอาวุธอะไรขึ้นไปนะครับ คุณลุงมาจากไหน อันนี้คุณลุงมาจากในเมืองนี่เหรอ เขาบอกว่าเขาเข้ามาจากในเมืองใช่ไหมมาจากในเมืองตรงนี้ใช่ไหม แล้วคุณลุงมาเล่นน้ำตรงนี้เหรอ แล้วมีคนอื่นอีกไหม มี ตอนนี้คนจากในเมืองเริ่มออกมาเล่นน้ำกันแล้วเหรอเพราะว่าเมื่อก่อนผมมาไม่เจอ แสดงว่าน้ำมันแห้งใช่ไหมก็เลยไม่มีคนออกมาใช่ไหม นี่ลุงเป็นอะไรอ่ะ เป็นชาวเมืองหรือว่าเป็นพวก ผู้อาวุโสในเมือง เอาเป็นผู้อาวุโส งั้นผมไม่รบกวนแล้วดีกว่าไปแล้วดีกว่าเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสคงได้เจอกันอีกครับลุง เฮ้ยผมกลับมาครับ คุณลุงเขาหายไปแล้วอะ หายไปตรงไหนวะ เมื่อกี้นี้นะครับพี่ FC ก็ผมได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับเขานะครับเขาบอกว่าเขาเป็นชาวเมืองลับแลนะครับซึ่งออกมาเล่นน้ำตรงนี้นะครับออกมาเขาเรียกว่าออกมาอาบน้ำนะพี่ๆนะออกมาอาบน้ำบริเวณนี้นะครับที่เมื่อก่อนเรามาไม่ค่อยเจอกันนะครับเพราะว่าตรงนี้น้ำมันแห้งเขาก็เลยไม่ได้ออกมาอาบน้ำตรงนี้กันนะครับเขาไปอาบน้ำที่อื่นกันตอนนี้น้ำเริ่มมีแล้วนะครับเขาก็เลยออกมาอาบน้ำตรงนี้ซึ่งคุณลุงคนนี้ครับเขาเป็นผู้อาวุโส จากเมืองลับแลนะครับออกมา สำรวจนะครับแล้วก็มาดูน้ำนะว่ามีเยอะหรือยังนะครับเพื่อที่ชาวบ้านนะครับจะได้ออกมาอาบน้ำกันบริเวณนี้นะครับผมว่าอีกหน่อยนะผมต้องแอบมาดูนะเพราะว่า น่าจะมี ชาวเมืองลับแลนะครับออกมาเล่นน้ำตรงนี้กันบ่อยๆนะพี่ๆนะ ก็อยู่ดีๆเนี่ยเขาก็เรียกผมเข้าไปคุยนะครับ ทีแรกผมก็ถามเขาครับว่ามาจากไหนเขาก็บอกว่ามาชี้เข้าไปในหินผมก็เลยบอกว่าถามว่ามาจากในเมืองลับแลเหรอครับเขาบอกว่าใช่ เขาไม่ได้บอกว่าใช่นะครับเขาก็พยักหน้านะพี่ๆนะโอเคเดี๋ยว ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับว่าเราไม่ได้เจอนานแล้วนะ คนจากเมืองลับแลออกมาเล่นน้ำบริเวณนี้นะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นผู้อาวุโสด้วยนะพี่ๆนะ โอ้ อยู่ดีๆเรียกผมเข้าไปคุยเฉยเลยอะ ไม่อยู่แล้วนะครับก็เขาออกมาเล่นน้ำบริเวณนี้นะพี่ๆนะตรงนี้มันมีน้ำเยอะนะครับ ถ้าเกิดเมื่อกี้ผมถือกระเป๋าเข้าไปหรือว่าถืออะไรเข้าไปสักอย่างผมว่าน่าจะมีอะไรแบบ เขาน่าจะโมโหแน่ๆเลยนะครับแต่เมื่อกี้ผมวางกระเป๋าไว้นะแล้วก็เดินเข้าไปตัวเปล่านะครับเพื่อที่จะเข้าไปคุยกับเขา นี่ครับเมื่อกี้มาเล่นน้ำบริเวณนี้นะครับ แล้วก็อยู่ดีๆก็หายไปเลยนะพี่ๆนะ ได้บอกกับเขาว่าหากมีโอกาสนะครับน่าจะได้พบกันอีกนะครับเขาก็บอกว่าเขาก็พยักหน้านะพี่ๆนะโอเคก็หากชอบคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะตอนนี้ขนยังลุกอยู่เลยนะครับว่าเฮ้ยผมมาเจอได้ยังไงนะครับหลังจากที่ผมล้มเมื่อกี้นะ โอ้ มาเจอกับชาวเมืองลับแลครับขนลุกเลยนะพี่ๆโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าผู้หญิงยังติดอยู่ในใจอยู่ครับไม่รู้ว่าผู้หญิงคนที่ผมเจอ เมื่อคราวก่อนนะครับมา อาบน้ำเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่ตรงนี้นะพี่ๆนะตรงอื่นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงที่มาจากเมืองลับแลหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่โอเค เดี๋ยวผมออกเดินทางก่อนดีกว่าครับไปหาจุดที่ตั้งแคมป์ก่อนดีกว่าตรงนี้แบบตอนนี้เริ่มมืดแล้วด้วยนะครับดูดิ แดดเริ่มหายแล้วนะพี่ๆนะโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับพี่ไปครับไป เดี๋ยวเราไปหาจุดที่ตั้งพักอยู่ดีๆหายไปเฉยเลยนะจากจุดนี้นะ